กราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินกับพา เอฟ ซี มาสัมภาษณ์พระปู่รุ้งไฟเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่กับเขานะคะงวดนี้สิได้พามาตามต่องวดค่ะ พี่น้องป้องไปเขามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องค่ะ ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาตามเขาไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สาธุคร
ค่ะกราบันมัสการค่ะ
บ
อ่าจำเริญจำเริญ
งวดที่แล้วกับเขานะคะ ปู่ เอฟ ซี ก็เลยอยากให้มาตามต่อค่ะ
สารต่อ
ค่ะมาตามต่อ
ต่อเราสิมีหยังน้อให้ประกันบัดนี้โอ้ลืมแล้วเด้อเลขอื้อบ่ลืมดอกเลขนี่เป็นเลขที่ว่าบ่ได้คิดเอาบ่ได้คิดเอาจักมันสิคิดเอามันสิมาจั่งใดคันว่าบ่คิดเอา แต่มันได้มาจั่งซี้เด้อคำนวณบ่เป็น บวกลบคูณหารจักจั่งใดบ่เป็นเด้ออ่าเลขมาตัวเก่าเด้อ
อืม
ตัวตัวนี้มาแห้งเด้อ ตัวนี้มาแห้งหลายตัว
สองเจ็ด
เจ็ดกับเก้าตัวเดียวกัน หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตัวใดมาแห้งปู่
วางหนึ่งนี่มันบวก หัวขึ้นหัวลง บาดนี้ วางหนึ่งมันขึ้นหัวขึ้นหัวลง เออ บาดนี้มันก็สิหัวขึ้นหัวลงนี่คือเก่าหั่นละ หกสาม เออหกสาม สาม เลขสวยที่สุดเลขสวยที่สุดคือ เลขงาม งามบ่คือหมู่ไป งามบ่คือหมู่ งามบ่คือหมู่ ป่านนี้ เลขปู่นี่ที่ว่า เลขฟันธง ฟันธงในบุญของเฮา ในจิตที่สิสร้างได้ ก็คือ อันที่ว่าหลายตัวก็บ่แม่นหลายตัว แต่ว่าตัวนี้บ่ว่าหลายตัว แต่ว่าผู้ใดก็โทรผู้ใดก็อยากว่าโทรหยังก็กระเดีย โทรว่าซั่น โทรว่าซั่นโทรว่าซั่น
อันนี้เป็นเบอร์โทรปู่บ่ค่ะ
โทรว่าซั่นโทรว่าซั่น เอาเลขฟันธงเลยบัด ปู่สิให้เลยเด้อบัดนี้เด้อ
ปู่เพิ่นมีฟันธงนะครับ
มันในจิตมันละอ่องลองอ่องลองอยู่แท้ ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันปู่ที่จับมาใส่ เก้าสาม สามเจ็ดก็แม่นแล้วนี่เด่นเลยเด้อนี่สามเจ็ด บานนี้คู่คู่บุญมันบัดนี้ เลขมันจะมีคู่บุญ คู่บุญ เจ็ดกับแปดขึ้นแต้มเดียว หกกับเก้าตัวเดียวกัน สามเจ็ดกันเดียวกันขึ้นแต้มเดียวคือปูให้สิเป็นแต้มเดียว ลักษณะนิสัยของปูเนี่ยมันจะแต้มเดียว ให้ตรงบันไดมันก็แต้มเดียว แต่ปูสิกันไว้ให้ เลยนะ กันไม่ออกกันให้เลยถ้าเลขไม่ออกในชุดนี้ ถือว่าบุญเราไม่มี ปู่ไม่ปู่ไม่ได้ไม่ได้ดูใครปู่ไม่ได้ดู YouTube ใครปู่ไม่ได้อันนี้ใครกดแล้วปู่ก็แชร์ให้ ท่านเอง ใครจะมาแบบไหนยังไงปู่ไม่ได้ติดตามแต่ว่ากดแชร์ให้อยู่ ใครเป็นลูกศิษย์ก็กดไปกดไปเอาเข้าปู่เพชรรุ้งไฟหมด เอาเข้าปู่เพชรรุ้งไฟหมด เลขนี่ก็หมายความว่า ให้สามหาง สี่หางหนึ่งสองสามสี่ มาแน่นอนเลข ถ้าลูกหลานว่าเก้ากับเก้ากับสามเก้าตัวเดียวกันปู่ก็อันเดียวกันนั่นแล้วนี่ก็ว่ามันเดียวอันเดียวกัน เนี่ย อันเดียวกันอันนี้ก็อันเดียวกัน ตัวเดียวกัน เจ็ดสามแต้มเดียวกับเก้าเจ็ดกับเก้าหกอันเดียวกัน แต่อีกข้างหนึ่งปู่ชอบที่สุด เลขมันจะมาล่างนั่นนี่
อ๋อ
เลขมันจะมาล่าง แต่มันก็แต่เฮาก็เอาบนล่างไว้
ค่ะ
เนี่ยมันก็ต้องบนล่างไว้เยอะเลย
ห้าแปดห้าหกนี่บ่ค่ะ
เออ บ้ามันสิบ่ออกหาหกคือเก่าบ่เลขเนี่ย
อืม
ปู่ว่ามันสิบ่ออกปีคนนี้คือเก่าบ่เบิ่งหนึ่งนี่ปู่ว่าปีห้าหกมันมันคือออกเก้าหกเก้าห้าจังซั่น
ค่ะ
เป็นจังซั่นหัวขึ้นหัวลง มา ออกอยู่นี่ออกอยู่นี่แหละดอกไม้สวรรค์เด้อลูกหลานเด้อออกอยู่นี่แหละคันบ่ออกก็จักสิว่าจังได๋ล่ะอย่าพลิกหนีเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพลิกหนีเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
สุสีสุสังสุสีสุสัง เด็ด
เจ็ดหก
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเจ็ด
เจ็ดหกเม็ดเดียว
เจ็ดหก
ปูคน
ค่ะ
เด็ดเม็ดเดียวเจ็ดหกนะครับ
สามเจ็ดหกเม็ดเดียว
สามสามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกเจ็ดสามเม็ดเดียว อ้าวเม็ดเดียวเลยอ้าวสามตัวตรงสามตัวเด้อปูเด้อ
ค่ะ
อ่าเลขมา หก หก เอ๊ะมันมาเป็นจังสี่วะ เออมันมาเป็นมันเป็นแบบนี้ไว้เรียกตียังไงวะมาอย่างนี้เออมันตียังไงของมันเนี่ยมาจังซี่ฮะหกเจ็ดสาม
เจ็ดสาม อื
มันมาจังซี่
มมาจังสี่บ่ค่ะ
ในจิตมันมาจังซี่เด้อ
หกเจ็ดสามปู่
ในจิตมาจังซี่ก็ชัดเจนอยู่แต่ว่ามันเป็นจังซี่มันในจิตมันเป็นตัวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เอามันคักใจซะนี่เออเนี่ย
อืม หกเจ็ดสามค่ะหกเจ็ดสาม
หก เจ็ดสาม หกเจ็ดสามสามเจ็ดหก
อืมค่ะ
กลับหน้ากลับหลัง
เอา
ชัดเจน
เนาะปูเนาะ
มาบนกันล่างแล้วไป
ครับ
ค่ะ
หกเจ็ดสามสามเจ็ดหกนะครับ
หกเจ็ดสามสามเจ็ดหก เลขจะออกในโทรศัพท์ของปู่ นะ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกหกเจ็ดสามงามหลาย งามหลาย งาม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  งามหลาย มักหลาย มักแท้ๆแต่ว่าในจิตของบุญตัวนี้เด้อ โอ้ยบ่เข้าใจดอกปู่มันเป็นจังไดคือบ่เบิ่งแล้วก็บ่เข้าใจเบิ่งตัวนี้ก็ได้นี่
อ๋อสามเจ็ดหก
โอ้ย
เจ็ด
โอ้ยมันหลายมันสามตัวอยากได้สองตัวว่าแต่ปู่นี่โน่นนี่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 
สามเจ็ดหก
เจ็ดหก
รถนี่เออเนี่ย
อืมค่ะ
เจ็ดหกเนาะปูเนาะ
เออ
เจ็ดหก
เลขปู่เป็นจังซี่เด้อดอกไม้สวรรค์เฮาเป็นจังซี่เด้อ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย เอาปู่ฝากบุญไว้
ครับผม
ค่ะ
ฝากบุญฝากบารมีได้สร้างนำกันแต่ว่าปู่บ่ฟันธงดอกเพราะว่าบางหันปู่ว่าปู่บ่สันเข่าว่าซั่น
ครับผม
เออป่านนี้บ่ว่าดอก
ว่าเนี่ยแม่บ่ได้สันเขาเด้อบาด
เลขมันจะมาตัวเก่าจะผีกแต้มหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างมันจะผีกมันจะไปแต้มหนึ่งเลขจะมาตัวเก่า
อืม
เออแต่ว่ามันจะมันจะผีกตัวนี้อีก มันจะผีกตัวนี้อีกแต่ว่ามันมันมามันมาสูตรนี่ สูตรในจิต เออ สูตรในจิต นะ
อืม
สูตรในจิตชัดเจนบ่
ค่ะเดี๋ยวปูว่างลงก็ได้ค่ะ
เออว่างลงกันเลยปูบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวลงวงกลมก่อน
นี่เลขปูนิมิตเอามาครับนี่
ตรงนี้มันบ่ค่ะ
แมนเอออันนั้นเลย
ตัวเน้นเนาะค่ะ
งามปานยัง
กับเจ็ดหกค่ะ ตัวเน้นปู
ยัดไว้
อ๋อค่ะ
นี่คือของปู่ เออบ่ได้เบิ่งของไผเด้อ
ครับ
ค่ะ
เออบ่ได้บ่ได้เอาของผู้ใดมา
หกเจ็ดสามเจ็ดหก
เออแต่อย่ามาคือปู่คันคือปู่ก็ได้สร้างนำกันเออ
ค่ะ
ครับผม
<laughs>
ได้มาจังซี่
อืม
เท่านั้นตัว
ค่
ครับ
ครับผม
ะ
เออเอาจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับนมัสการครับสาธุครับ
สาธุ
ค่ะ คือตัวสรุปที่ปู่เพิ่นฟันมาเป็นหกเจ็ดสามกับเจ็ดหกเด้อค่ะ พี่น้อง ห้าแปดห้าหกเนาะค่ะสิเป็นเลขล่างค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าชอบนำปู่กะพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับพี่น้องปองปายค่ะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็จะตามหาแนวทางดีๆ ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะคะ ถูกตัวเลขมีความเสี่ยง เอฟ ซี กับพิจารณาตัวที่ชอบเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ของเบิกทรัพย์นาคีได้หลายค่ะ สวัสดีค่ะ